ขีปนาวุธ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ อาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่แห่งยุค บทนำ จุดเริ่มต้นของพลังทำลายล้างแห่งอนาคต ในปี สองพันสามสิบสี่ โลกก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยี การป้องกันประเทศขั้นสูงและหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยศูนย์เทคโนโลยีป้องกันประเทศแห่งประเทศไทย ดี ที ไอ รวมกับพันธมิตรด้านอุตสาหกรรมอาวุธจากต่างประเทศ โดยมุ่งเน้นให้ประเทศไทยสามารถพึ่งพาตนเองในด้านยุทโธปกรณ์ขั้นสูง ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้า แต่เป็นการพัฒนาใหม่ทั้งหมดด้วยความสามารถที่ครอบคลุมระยะยิงความแม่นยำเทคโนโลยีการหลบหลีกและระบบนำวิถีที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา การออกแบบและเทคโนโลยีชั้นสูง Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ ได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างน้ำหนักเบาใช้วัสดุผสมพิเศษที่ทนต่อความร้อนสูงและแรงดันมหาศาลขณะเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตผสมผสานกับบูสเตอร์จรวดซึ่งทำให้สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงเหมาะ หนึ่งจุดห้า ระบบนำวิถีของขีปนาวุธนี้ใช้ระบบ จี เอ็น เอส ควบคู่กับเรดาร์ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ซึ่งสามารถเรียนรู้รูปแบบเรือเป้าหมายและหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างชาญฉลาด ระยะยิงและพิสัยการปฏิบัติการ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ มีระยะยิงไกลถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งทำให้สามารถยิงจากเรือรบชายฝั่งหรืออากาศยานและโจมตีเรือเป้าหมายที่อยู่ไกลจากแนวชายฝั่งอย่างแม่นยำ โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตำแหน่งของฐานยิงระบบเชื้อเพลิงแบบใหม่ช่วยเพิ่มพิสัยและลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ความสามารถในการเจาะเกราะ สิ่งที่ทำให้ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ น่ากลัวสำหรับศัตรูก็คือหัวรบพิเศษแบบเจาะเกราะที่ถูกออกแบบให้สามารถทำลายโครงสร้างของเรือรบชั้นหนักและเรือบรรทุกเครื่องบินโดยใช้เทคโนโลยีหัวรบสองชั้น Tandem Warhead ที่สามารถระเบิดเกราะชั้นนอกก่อนจากนั้นเจาะเข้าไปถึงโครงสร้างหลักของเรือเป้าหมาย การประยุกต์ใช้ในกองทัพไทย ในแผนยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศฉบับใหม่กองทัพเรือไทยได้กำหนดให้ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ เป็นขีปนาวุธประจำการหลักบนเรือฟริเกตและเรือคอร์เวตรุ่นใหม่ของประเทศนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงแพลตฟอร์มยิงบนรถลำเลียงและอากาศยานไร้คนขับ ยู แค เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน โครงการนี้ยังถือเป็นก้าวสำคัญของการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศลดการพึ่งพาจากต่างชาติและสร้างงานให้กับคนไทยในภาคการวิจัยพัฒนาและการผลิต ระบบป้องกันการรบกวนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรับมือกับยุคสงครามไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขีปนาวุธ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันการรบกวน jamming ที่สามารถตรวจจับและปรับเปลี่ยนคลื่นสัญญาณนำวิถีแบบเรียลไทม์รวมถึงการเข้ารหัสสัญญาณสื่อสารหลายชั้นทำให้ศัตรูไม่สามารถสกัดกั้นหรือควบคุมขีปนาวุธได้ ความร่วมมือระหว่างประเทศ แม้ว่าโครงการนี้จะนำโดยไทยแต่ก็ได้รับการสนับสนุนทางเทคนิคจากประเทศพันธมิตรเช่นเกาหลีใต้อิสราเอลและสวีเดนโดยเฉพาะในด้านระบบนำวิถีระบบ เอ ไอ และระบบเรดาร์ทำให้ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ เป็นตัวอย่างของความร่วมมือด้านอาวุธที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ การมี Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ อยู่ในคลังอาวุธของไทยช่วยเพิ่มอำนาจในการยับยั้งศัตรู Deterrence และเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีความมั่นคงภูมิภาคโดยเฉพาะในทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธนี้จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้รอบคอบก่อนเคลื่อนไหวใกล้น่านน้ำของไทยและยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบเรดาร์ทางเรือและอากาศเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันที่ครอบคลุม บทสรุป ขีปนาวุธ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธปล่อยนำวิถีแต่คือสัญลักษณ์ของการก้าวสู่ความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีของประเทศไทยเป็นก้าวย่างสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต การมาของ Thalid Harpoon สองพันสามสิบสี่ จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประเทศไทยในเวทีโลกทั้งด้านยุทธศาสตร์และอุตสาหกรรม พร้อมประกาศศักยภาพของไทยในโลกแห่งอาวุธสมัยใหม่อย่างแท้จริง